เมื่อวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 นะครับ ท่านที่อยู่ใน ห้องเรียน ออนไลน์เต็มรูปแบบไปกับพี่วุฒิเพื่อนก็จะเริ่มแล้วนะครับ ที่จะเรียนรู้ในเรื่องของสมรรถนะ ซึ่งใน คืนวันที่ 1 กรกฎาคม 2568 เมื่อ 2 ทุ่มนะครับ ก็เป็นการพูดถึงเรื่องของสมรรถนะ ทางเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำหรือว่า Leadership หรือว่า lead นะครับ ซึ่งในสมรรถนะตัวนี้นะครับ ก็คือเป็นการแสดงออกให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นผู้นำ ของ คนของทีมงานของลูกน้องของผู้ใต้บังคับบัญชา แล้วก็ในไลฟ์สดพี่ก็ได้อธิบายให้เห็นถึง ทักษะในการเป็นผู้นำว่าในการเป็นผู้นำเนี่ยท่านจะต้องมีทักษะในการเป็นผู้นำอย่างไร ในเรื่องของการ แสดงออกต่อผู้ใต้บังคับบัญชา การแสดงออกต่อผู้บังคับบัญชา แล้วก็ การนำพาองค์กรให้ไปบรรลุตามเป้าหมาย แล้วก็ได้ชี้เห็นถึงว่า ในการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำเนี่ยนะครับท่านจะต้อง มีทักษะอย่างไรบ้าง เรื่องของ การนำพาองค์กรพฤติกรรมต่างๆ ที่ท่านจะต้องแสดงออกในเรื่องนี้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการทดสอบสมรรถนะเนี่ยนะครับเป็นการทดสอบถึงพฤติกรรมในการ ตัดสินใจในการ ทำงาน เราเป็นการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหา ภายใต้สถานการณ์ต่างๆในการทำงาน ส่วนเรื่องของความเป็นผู้นำนะครับ มีความต่างจากการเป็น ผู้นำที่จะต้องมีสภาวะผู้นำ นั้นในการทำความเข้าใจในเรื่องนี้นะครับ ในการเตรียมตัวสอบเนี่ยในเรื่องของ สมรรถนะในเรื่องของการเป็นผู้นำเนี่ยท่านจะต้องไปทำความเข้าใจในเรื่องของคำจำกัดความว่าคำว่า สมรรถนะในเรื่องของความสามารถในการเป็นผู้นำเนี่ย ท่าน จะต้อง เข้าใจในคำจำกัดความเข้าใจในความหมาย แล้วก็ ไป ดูตัวชี้วัดว่าสิ่งที่ ท่านจะต้องแสดงออกให้เห็นว่าท่านมีความสามารถในการเป็นผู้นำในแต่ละตัวชี้วัดเนี่ย เป็นอย่างไร ซึ่งในการ สอบในการประเมินถึงความสามารถการเป็นผู้นำเนี่ยแน่นอนว่าข้อสอบไม่ได้ถามในลักษณะของความจำแต่ข้อสอบถามถึงทักษะในการตัดสินใจในการทำงานภายใต้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ในการทำงานกับผู้ใต้บังคับบัญชาท่าน ต้องทำอย่างไร จากในรอบที่ผ่านมามีข้อสอบในห้องสอบที่ถามว่า ท่าน ลงพื้นที่ไปกับลูกน้องของท่านเนี่ยแล้วก็ช่วงพักเที่ยงลูกน้องของท่าน มา พูดคุยหยอกล้อเล่นกับท่านในช่วงของพักกลางวันหรือช่วงของพักเนี่ย คำถามถามว่าแล้ว ตัวท่านต้องจะทำอย่างไร เนี่ยนะครับก็คือเป็นทักษะในการ ตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาตัดสินใจในการทำงานภายใต้สถานการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้น ท่านที่ ไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้กว่ากระบวนการที่การสอบจะเกิดขึ้น ท่านสามารถที่จะ ฝึกฝนเรียนรู้แล้วก็ พัฒนาทักษะประสบการณ์ในการทำข้อสอบในการทดสอบสมรรถนะ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้นะครับท่านสามารถที่จะเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนได้ทุกหนทุกแห่งบนโลกใบนี้ถือว่าเป็นอิสระของผู้เรียนนะครับโดยที่ท่านสามารถที่จะดูรายละเอียดเพิ่มเติมเพิ่มไลน์ สแกน QR Code กดเพิ่มเพื่อนเข้าไปใน กลุ่มไลน์นี้ได้นะครับท่านจะไปเพิ่มไลน์ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้ได้นะครับนี่ท่านไป เพิ่มไลน์ได้ใน เลขนี้นะครับ นี่คือสัญญาณเตือนบอกว่าการเตรียมตัวสอบในรอบนี้ เริ่มแล้วนะครับท่านไม่อยากจะพลาดในการสอบในรอบนี้นะครับก็เริ่มต้นในการอ่านหนังสือเริ่มต้นในการเตรียมตัวสอบตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับดูรายละเอียดเพิ่มเติม สแกน QR Code กดเพิ่มเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับขอบคุณที่กดติดตามช่องนี้เอาไว้ขอบคุณที่กดไลค์ขอบคุณที่กดแชร์เพื่อบอกต่อและพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้สวัสดีครับ